ก็สวัสดีนักเรียน ที่น่ารักนะครับทั้ง 10 คนนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โรงเรียนวัดเกรียงไกรโพธิ์ประสิทธิ์นะครับ ในรายวิชาสุขะและพละศึกษานะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การ ออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะครับ การสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือ Health Promotion นะครับ ก็หมายถึงกระบวนการเพิ่มสมรรถภาพให้คนเรา มีความสามารถในการควบคุมดูแลให้สุขภาพที่ดีขึ้น การเคลื่อนไหวต่างๆ ตลอดจนกิจกรรมทางกาย การเล่นเกม รวมทั้ง การเล่นกีฬาล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ สามารถที่จะนำเป็นเครื่องมือในการสร้างเสริมสุขภาพได้นะครับ ในยุคปัจจุบันของเรานะครับ เราก็ จะพบเห็นในเรื่องของโรคต่างๆที่มากมายนะครับ เนื่องจาก คนเราเนี่ยไม่ค่อยสนใจและใส่ใจในด้านของสุขภาพนะครับทำให้เราป่วยง่ายสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เราจึงต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ การสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ก็ ด้วยการออกกำลังกายก็จะแบ่งเป็น 3 ลักษณะดังนี้นะครับ 1. การออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นนะครับ หรือ flexibility exercise นะครับ ก็คือการทำท่าทางต่างๆ เพื่อยืดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นให้คลายออกไปตามแนวทางของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเดิมนะครับ เพื่อให้ได้ผลดี ส่วนใหญ่การทำท่า ค้างไว้ในระยะหนึ่งหรือการยืดเอ็นต่างๆนะครับ เช่น การเล่นโยคะหรือการรำไทเก๊กนะครับ หรือในหลักของการออกกำลังกายก็ อย่างยกตัวอย่างเช่น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนการออกกำลังกาย นะครับ 2นะครับ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ ภาษาอังกฤษก็ aerobic exercise นะครับ ก็คือการออกกำลังกาย ใดๆก็ตามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง มีการเพิ่มของ การใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญอาหาร เพื่อสร้างพลังงานของร่างกายให้มากขึ้น เมื่อการใช้ออกซิเจนมากขึ้นระบบการหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต ก็จะทำงานได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ การออกกำลังกายในแบบของแอโรบิกเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ การนำออกซิเจน เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือเป็นการฝึกเพื่อให้เกิดความทนทานของปอดและหัวใจ อย่างเช่น การวิ่งระยะไกลหรือการเต้นแอโรบิก ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ใช้เวลานานๆนะครับ แต่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ 3นะครับ การออกกำลังกายแบบ anaerobic นะครับ ภาษาอังกฤษก็ anaerobic exercise นะครับ ก็คือการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากนะครับ เป็นการใช้พลังงานโดยไม่อาศัยออกซิเจน แต่ อาศัยสารเคมีในร่างกายแทนนะครับ ส่วนมากการออกกำลังกาย ใน แบบ anaerobic นะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการออกกำลังกาย โดยเฉพาะ ในแบบนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการออก กำลังกายแบบยกน้ำหนักเพื่อเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ การวิ่งด้วยความเร็วสูงในระยะสั้นๆนะครับ เพื่อการแข่งขันนะครับ อย่างยกตัวอย่าง ง่ายๆนะครับใน เรื่องของการวิ่งนะครับ ก็คือ เราต้องใช้พลังงานมากใช่ไหมครับนักเรียน อย่างยกตัวอย่างเช่น การวิ่ง 50 เมตร การวิ่ง 100 เมตรนะครับ ก็เป็นการใช้พลังงานโดยทีเดียวนะครับ ก็จะมี ลักษณะตัวอย่าง สั้นๆแค่นี้นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ในเรื่องของการบริหารร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ครูจะมาสอนนักเรียนในวันนี้นะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายง่าย ๆนะครับเบาๆนะครับ หรือถ้ามีโอกาสได้ก่อนอาบน้ำ ทุกเช้านะครับ ก็ ออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อยนะครับ โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเรานะครับ ในวันนี้ก็จะให้นักเรียน ออกกำลังกายโดยการใช้ผ้าขนหนูมาเป็นอุปกรณ์ในการช่วยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ หาได้ง่ายตามบ้านเรานะครับ เพราะนักเรียนต้องใช้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนทั้งหมด 9 ท่านะครับ ในท่าที่1นะครับก็เป็นการบิดลำตัวในท่านั่งนะครับ นักเรียนก็ดูภาพประกอบบรรยายไปด้วยนะครับ ในท่าบิดลำตัวในท่านั่งนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติโดยการนั่งคุกเข่าก้นอยู่เหนือส้นเท้า 2 มือ จับผ้าขนหนูขึ้นเหนือศีรษะ บิดลำตัวไปทางซ้ายและทางขวานะครับ อย่างช้าๆ ท่านี้นะครับก็จะช่วย ในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อในส่วนเอวนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อ ส่วนเอวของนักเรียนมีความกระชับขึ้นนะครับ ส่วนในท่าที่2นะครับ ท่านี้ก็ เป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็เป็นท่าก้มแตะ ท่าคุกเข่านะครับ ก็คือวิธีปฏิบัติก็คือให้นักเรียนเนี่ยนั่งคุกเข่า ทั้งสองมือจับผ้าขนหนู เหนือศีรษะค่อยๆก้มลงอย่างช้าๆนะครับ มาแตะพื้นข้างหน้าแล้วยืดลำตัวขึ้นช้าๆ กลับมาท่านั่งคุกเข่าท่านี้ช่วยไล่ความปวดเมื่อยลำตัวและหลังได้มากนะครับ ท่านี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ ปวดหลังบ่อยๆนะครับ หรือไม่ค่อยได้ก้มไม่ได้ยืดเหยียดนะครับ ก็ ใช้ท่านี้บริหารทุกวันนะครับ ความปวดเมื่อยล้าของนักเรียนก็ จะค่อยๆหายไปหรือทุเลาลงนะครับ ส่วนในท่าที่3นะครับ ก็ยกตัวอย่างยกตัวเป็นมุมแหลมนะครับ หรือ ง่ายๆเลย นะครับ ก็คือท่า ยกขาในรูปของตัว V นะครับ ก็ คนที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ในท่านี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ วิธีปฏิบัตินะครับ นักเรียนก็ นั่งเหยียดเท้าทั้งสองข้างมาข้างหน้านะครับสองมือจับผ้าขนหนู ดึงอยู่ด้านหน้าค่อยๆเอนลำตัวไปข้างหลังนะครับ ยกขาทั้งสองขึ้นมาจากพื้นอยู่ในวงแขน จนลำตัวทำเป็นมุมแหลมหรือในรูปตัว V นะครับ แล้วนิ่งอยู่นาน 10 วินาทีหรือให้นานที่สุดเท่าที่แบบร่างกายเราสามารถทำได้นะครับท่านี้ก็จะช่วยฝึกความแข็งแรง ของกล้ามเนื้อท้องนะครับ และยืดเหยียดส่วนขาของนักเรียนน่องและปลายเท้านะครับ ท่านี้ก็ จะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากนะครับ เราก็มาต่อในท่าที่ 4 เลยนะครับท่าที่ 4 ก็คือท่าบิดลำตัวท่ายืนนะครับท่านี้ก็โอ้โหเบสิกมากพื้นฐานเลยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็วิธีปฏิบัติก็ยืนแยกเท้าห่างกัน 1 ช่วงไหล่นะครับ2มือจับผ้าขนหนู ยกขึ้นเหนือศีรษะบิดลำตัวมาด้านซ้ายและขวาอย่างช้าๆนะครับ แขน และผ้าขนหนูเหยียดตัวตลอดเวลาท่านี้ช่วยทำให้ลำตัวท่อนบนหายปวดเมื่อยได้นะครับ ก็ท่านี้ก็คือ ข้อจำกัดเลยก็คือว่านักเรียนต้องเหยียดแขนตึงนะครับตลอดนะครับห้ามงอแขนหรือพับแขนเลย นะครับ มาต่อด้วยท่าที่ 5 นะครับก้มแตะใต้ช่องขานะครับ ให้นักเรียนเนี่ยยืนแยกเท้ากว้างก็ ถ้าให้ดีก็คือเสมอกับหัวไหล่นะครับ ย่อเข่าเล็กน้อย ก้มพับลำตัวมาข้างหน้า และเหวี่ยงศอกนำลงมาใต้ช่องขาแล้วเปลี่ยนก้มเหวี่ยงศอกอีกข้างหนึ่ง ลงมาเช่นเดียวกันเป็นการสร้างความอ่อนตัวและแก้ปวดเมื่อยหลังได้นะครับ ท่านี้ก็ คนที่ข้อเข่าไม่ค่อยดีหรือคนที่น้ำหนักตัวมากก็ต้องระมัดระวังนะครับ มาต่อด้วยท่าที่ 6 นะครับยกขาข้ามนะครับ นักเรียนก็ ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับเผื่อใครไม่เข้าใจหรือทำไม่ถูกนะครับ ก็ท่านี้ก็ ยืนตรงนะครับมือจับผ้าขนหนูค่อยๆย่อตัวยกขาข้างหนึ่งก้าวข้ามผ้าขนหนูออกมายืนย่อเข่านะครับโล้ตัวทิ้งน้ำหนักมาเท้าหน้าแล้วเปลี่ยนทำด้วยขาข้างหนึ่ง ท่านี้นอกจากบริเวณขาแล้วนะครับนักเรียนยังช่วยฝึกประสาท ช่วยฝึกการประสานงานระหว่าง กล้ามเนื้อกับประสาทของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดใคร แยกประสาทไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะครับอันนี้ ท่านี้ต้องทำงานประสานกันนะครับ มาต่อด้วยท่าที่ 7 นะครับเอนลำตัวข้างนะครับ ท่านี้ก็ง่ายอีกแล้วนะครับก็เหมือนท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก่อนการออกกำลังกายนะครับท่านี้ก็ปฏิบัติไม่ยากนะครับก็ ยืนแยกเท้ากว้างนะครับเอนลำตัวไปทางซ้ายยกแขนขวาเอนขึ้นเหนือศีรษะแล้วเปลี่ยน เอนตัวไปทางขวานะครับ ยกแขนซ้ายขึ้น ท่านี้สำคัญเลยครับ พยายามเอนลำตัวให้มากที่สุด ท่านี้บริหารลำตัวด้านข้างนะครับ ใครที่ทำสม่ำเสมอนะครับ จากเอวของเราเนี่ยที่มีพุงย้วย หรือย่นนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรากระชับ ดูเต่งตึงนะครับ หุ่นดีนะครับ ท่านี้ ต่อมาด้วย ท่าที่9นะครับ ท่านี้โหสบายนะครับ ยกลำตัวท่อนบนนะครับ ก็ดูจากภาพแล้วไม่น่าจะยากนะครับ ท่านี้ก็นอนคว่ำนะครับสองมือวางมาข้างหน้าราบกับพื้นนะครับ ยกลำตัวท่อนบนขึ้นสองมือประสานท้ายทอยหรือ ยกมาข้างหลังเหนือสะโพกนะครับ แล้ววางตัวราบกับพื้นท่านี้บริหารกล้ามเนื้อหลังและคอนะครับ ดูจากท่าแล้วง่ายมากนะครับ เพราะดูแล้วในช่วงของโควิด -19 เนี่ยนักเรียนน่าจะนอนนะครับ ต่อมาในท่าสุดท้ายนะครับ ในท่าที่9นะครับ ก็เป็นท่ายกเหวี่ยงขานะครับ วิธีปฏิบัติก็ให้นักเรียนนอนหงายกางแขนออกระดับ ไหล่นะครับ วางกับพื้นยกเท้าทั้งสอง ข้างขึ้นลงจากพื้นพร้อมกัน หรือจะนอนตะแคงนะครับ บนแขนข้างหนึ่งแล้วเหวี่ยงขายกสูงขึ้นจากพื้น เหวี่ยงสลับแบบขากรรไกรของเรานะครับ ท่านี้ก็ช่วยบริหารกล้ามเนื้อขาของเรานะครับ แล้วก็ ลองไปปฏิบัติธรรมดูนะครับ ใน9ท่านี้นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ย ก็เน้นในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายแบบเบาๆ หาอุปกรณ์ง่ายๆตาม บ้านของเรานะครับ ครูก็จะมาสรุปเลยนะครับ ว่าการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะครับ หรือการบริหารร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ เป็นการบริหารร่างกายด้วยท่าง่ายๆนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ เพียงเล็กน้อยนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่ช่วยสร้างเสริมสุขภาพ ช่วยให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีความทนทาน นะครับ โดยที่ว่าการออกกำลังกายเนี่ย เป็นการออกกำลังกายที่ไม่เสียเวลามากนักนะครับ ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นะครับ เพียงแค่นักเรียน ทำวันละ 15-30 นาทีต่อวันนะครับ หรืออย่างคนไม่มีเวลาเลย อย่างน้อยนักเรียนก็ยืดเหยียดวันละ 10-15 นาทีนะครับ ตอนตื่นมาก่อนที่จะไปอาบน้ำ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ข้อสำคัญของการออกกำลังกายเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูขีดความสามารถของร่างกายของเราด้วยว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหน ถ้านักเรียน ทำหนักจนเกินไป เกินที่ร่างกายจะรับไหว มันก็อาจจะ จากที่เราจะได้เป็นผลลัพธ์ที่ดีก็กลับ ได้ผลลัพธ์ที่แย่ลงนะครับ อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะครับ เราก็ได้รับความรู้ไปมากพอแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพหรือการออกกำลังกายในวันนี้นะครับ ก็มีแบบต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ ครูก็มีการบ้านให้กับนักเรียนนะครับ ก็ในช่วงของโควิด -19 นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะมาเรียนในโรงเรียนได้นะครับ ครูก็จะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆนะครับ ให้นักเรียนอัดมาคนละ 5 นาทีนะครับ จะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ได้นะครับ หรือตาม 3 รูปแบบที่ครูได้สอนมานะครับ ก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ครูก็ขอไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคน หวังว่านักเรียนจะทำตามที่ครูสั่งได้นะครับ หรือใครที่ทำไม่ได้ก็ทักแชทหรือทักไลน์ส่วนตัวมาก็ได้ครับว่าครูขาหนูมีปัญหานะคะ ไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอส่งครูได้ก็ขอให้แจ้งมาใน inbox นะครับ ครูก็สุดท้ายนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ inbox เลยครับ ทักเข้ามาทางช่องทาง Facebook หรือทางไลน์ก็ได้นะครับ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ